สวัสดีครับผมฟิล์มจิรายุนะครับ
สวัสดีครับ ตะวันนวินวิทย์ครับ
เป็นไงบ้าง teaser ออกมาแล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ไป
ตื่นเต้นมาก teaser ออกมาดีกว่าที่เราคาดไว้ครับ
เหรอ
กระแสเตอร์ซึ่งค่อนข้างโอเคเลย
ใช่ใช่ใช่
ครับ แต่ว่า teaser นี้ยังยังเป็นแค่เล็กๆเนาะ
น้ำจิ้มเขาเรียกน้ำจิ้มเศษน้ำจิ้มเนี่ยซ้ำ
จิ้มเล็ก
มันเป็นแค่
กระ กระแสเป็นยังไงมีแต่คนพูดอะไรพูดถึงอะไรซิกแพคพี่ฟิล์ม
ใช่ <laughs> ก็คือเหมือนมาดามตั้งใจว่าจะแบบตัดแล้วตัดมาแต่ตอนแบบผมถอดเสื้อ
ๆอืม
คือไม่เห็นผมใส่เสื้อเลยใน teaser อ่ะ
กลายกลายเป็นจริง ๆ แล้วเป็นบ้านเป็นคนรวยอยู่แล้วแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วกลายเป็นเหมือนคนไม่ค่อยมีจะใส่เท่าไหร่ครับ
<laughs> เออ คือ
อืม
<laughs>
ในใน teaser
แล้วได้บทใน teaser ของเราก็คือแบบดูแซ่บมากเลยนะ
อ๋อ ก็ ก็นิดนิดนึงครับ แต่จริง ๆ แล้วเจดเป็นคนเรียบร้อยครับ เป็นคนสุขุมเรียบร้อย
ใช่
แต่ว่าอาจจะมี character ในหลาย ๆ character ที่ออกมาโดยที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยคาดคิดเท่าไหร่
อืม ใช่ไปดูไปดูในซีรีส์ดีกว่า
อืมเราเราเห็นใน teaser นิดนึงแบบมันมีแบบช็อตที่แบบแอบขโมยซีนนิดนึงแอบ sweet อยู่กันข้างหลังน้องอย่างนี้ ยังไงซี
<laughs> ก็จังหวะแย่งซีนได้ก็ต้องแย่งฆ่าได้ก็ต้องฆ่า
มันมัน
เอ้าอย่างนั้นเลย
คือ คือ
เอ้า
คือเขาก็ขิงเราไว้เยอะถูกไหมครับคู่นู้นก็ขิงเราไว้เยอะเราก็อ่ะขอขิงนิดนึงแล้วกันนะขอสักหน่อยแล้วกันอะไรอย่างนี้ครับ
คือ เออ เออ ครับ
เออเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ตะวันเขาพูดว่าคู่เรานี่แบบรับรองว่าในซีรีส์คือแซ่บมาก
ก็แซบไม่แซบก็รอดูในซีรีส์แล้วกันนะครับ
อืม อืม
ใบว่าสามนาที
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือคู่เมื่อกี้ตอนสัมเขาบอกว่าเขารู้จักกันมาสามปีแล้วเราก็สนิทกันมากๆเราก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าสามปีจะลองสู้สามนาทีของเราสองคนได้ไหมเท่านั้นเองครับ
เออ ใช่ เออ
ทำไมคุณขิงรุนแรงขนาดนี้
เอ้า
ต้องรอดูแล้วกันเนาะถ้าอย่างเงี้ยครับ
ก็ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่กล้าขิงอะครับผมไง
อ่า
เขินเลยนะ
มั่นใจระดับระดับยอดเกทับคู่กันนะโทโบเลยนะ
<laughs>
ต้องลองดูครับหมายว่าต้องติดตาม
เออ
อี พี มันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับตั้งแต่อีพี
ครับ
แรกแล้วก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
เรื่องก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆก็ต้องอาจจะดูว่า
ใช่
อาจจะไม่เป็นในอย่างที่คนคาดหวังหรืออาจจะไม่เป็นตามอมิอ่าตามมังงะหรือตามการ์ตูนก็ได้ให้ลองติดตามดูครับ
ถ้าแบบอ่า
อ่ะทำงานกันมาเป็นปีแล้วไหนขอ moment ประทับใจกันละกันหน่อยสิ
อ๋อ moment ที่ประทับใจกันไม่มีเลยครับ
คือ <laughs> อายเลย
ล้อเล่นครับล้อเล่น
เลิกคบกันตรงเนี้ยแหละ
คือ คือ moment ตองกับฟิล์มคือเป็น moment ที่ดีมากครับรู้สึกประทับใจคือฟิล์มก็เราสองคนเป็นคนที่ซีเรียสในการทำงานอยู่แล้วครับเป็นคนที่จริงจังในการทำงานในการที่จะบทบาท
ครับ ใช่ ใช่
character ต่างๆ เราอยากทำออกมาให้เต็มที่ครับก็รู้สึกว่าเออสิ่งสิ่งที่เราทำมาด้วยกันอ่ะมันมันเห็นผลประโยชน์นะไม่เห็นผลประโยชน์เห็นผลนะ
ใช่ <laughs> เป็นผลประโยชน์จากกู
มัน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 เห็นผลนะว่าแบบว่าเออสิ่งที่เรามุ่งมั่นทุ่มเทด้วยกันนะครับมัน
อืม
มันออกมาแล้วรู้สึกว่าเราทำได้ดีครับ
ครับก็ สำหรับฟิล์มก็คือตะวันเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากเพราะว่า หลายๆอย่างในในซีรีส์มันตัวบทอะไรเงี้ยมันซีเรียสแล้วเราก็ทำการบ้านมาหนักบางทีเราคิดไม่ออกหรือว่าเราเครียดมากๆเราก็จะได้เขาเป็นที่ปรึกษาตลอด ครับก็เรียกได้ว่าเป็นคนเดียวที่ในกองเลยที่ผมปรึกษาทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ต้องขอบคุณตะวันที่แบบคอยช่วยเหลือผมเสมอมาต้องขอบคุณจริง
อ่ะถ้าให้ระดับความสนิทกันตอนนี้อยู่ระดับไหนอะ
โอ้ผมว่า
เต็มเท่าไหร่
น่าน่าเต็มเท่าไหร่
อ่ะให้เต็มเท่าไหร่ล่ะเต็มร้อยก็ได้อ่ะอ่ะ
โอ้ถ้าเต็มร้อยก็จริงๆก็เต็มร้อยเลยเนาะเพราะว่าสนิทกันมากๆในมุมที่
เออ
อย่าง
ก็สนิทไม่สนิทก็เดี๋ยวรอดูในซีรีส์
เออสนิทมากเพราะแบบว่าหลังที่เราจบละครหรือหลังจากที่เราจบซีรีส์ไปแล้วเนี่ยครับเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังติดต่อกันอยู่ยังติดต่อตลอดว่าเอ้ยโทรหาเป็นอะไรยังไงบ้างทัก
เออ ครับผม ใช่ ครับ
reply story กันนัดกลางคืนเล่นเกมกันเงี้ยเป็นแบบนี้ตลอดครับก็รู้สึกว่ามันผูกพันเนาะ
ครับผม คือ ใช่คืออย่างที่บอกแหละเราสนิทกันร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอย่างหนึ่งคือตะวันเป็นคนเก่งรอบด้านแล้วผมเป็นคนเซอร์รอบด้านทุกเรื่องผมต้องปรึกษาเขาทุกเรื่องเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็น
เรียกว่ามีที่ปรึกษาใหม่
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกมเรื่องเทรดหุ้นเรื่องความรู้รอบตัวเนี่ยตะวันได้หมดเลย
ปรึกษาเรื่องความรักบ้างหรือเปล่าคะ
มีบ้างนะ
เน่
มีบ้างนะ
แต่เรื่องเนี้ยเขาก็ต้องมาปรึกษาผมแหละ
เอ้า
เอ้า
เออยังไงเนี่ย
อาจจะไม่รู้ตัวเองหรือเปล่า
เออ
เลยต้องปรึกษาเขาว่าเอ้ยเพื่อนยังไงวะ
ยังไงสิ
เออ
อะไรแบบนั้น
ครับ
สมมติว่าเรามีเพื่อนคนนึงอะไรอย่างเงี้ยป่ะเวลาเราปรึกษา
เออสมมุติเพื่อนเรามีเพื่อนคนหนึงแสดงซีรีส์ด้วยกันเรารู้สึกดีเราเป็นยัง
เออ
เออ
ไงวะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ไม่ไหวแล้วยอมแพ้ยอมแพ้ก่อนหน้านี้คุณพูดเรื่องว่าเทอร์โบอะเขาชอบแอบถ่ายรูปใช่ป่ะแต่เขาบอกว่าเขาไม่แบบว่าไม่พูดดีกว่าเพราะว่าเขาบอกว่าฝั่งพวกคุณก็มีไม้ตายเหมือนกัน
ใช่ เอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันนานเดี๋ยวมันนานแต่แต่ถ้ามาสัมภาษณ์ครั้งหน้าเดี๋ยวผมเปิดหลักฐานให้ดู
เออ
เออเดี๋ยวผมเอาหลักฐานมายืนยันเลย
เขาเขาบอกว่า เขาบอกว่าทางฝั่งคุณก็ทางฝั่งคุณก็ใช่ย่อย
ไม่มีโดนใส่ร้ายเอาจริงๆ
ก็มีก็มี ก็มี ไอ้ไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันเลยไม่ได้เตรียมกันมาก็มีบ้างครับก็มีบ้างแต่
เอาเอามึงก็มึง เอาดิ อ่า
เรียกเรียกได้ว่าก็ยังไม่อยากกัดสู้กันเพราะว่าทางเขาก็มีเก็บเหมือนกัน
เออ
เขาก็มีเราก็ยังไม่อยากมีสงครามปะทะกันแต่ถ้าน้องเริ่มมาเราก็ต่อได้เท่านั้นเองครับผม
อืมใช่
อืมแล้วอย่างนี้มีแบบ moment ของก้าวหน้าเทอร์โบไหม
moment อะไรครับ
moment อะไรที่คุณอยากเมาส์เขาบ้างไหม
moment อะไรเพราะว่าถ้าในมุม moment น่ะเขาเป็น moment ที่เหมือนที่เขาบอกเขารู้จักกันมาสามปีแล้วแล้วเขาก็สนิทกันมันเป็น
ความ ใช่
moment ที่เขาดูแลกันน่ะเหมือนอย่างจบซีนหรือว่า cut แล้วอ่ะเขาก็ยังแบบจัดผมให้กันแต่งหน้าให้กันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าที่มันเป็น
อืมใช่ ใช่
moment ที่น่ารักนะ
ใช่เขาเป็นเขาเป็นที่ปรึกษาให้กันคือในระหว่างการถ่ายทำคนหนึงถ่ายอีกคนนึงไปดูหน้ามอนิเตอร์คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็น
มันเป็น moment ที่ออกมาจริง
moment ที่ดีมากที่น่าประทับใจมาก
เรียกได้ว่าของเขาเป็นคู่รักสามปีของเราเป็นคู่รักสามนาทีอย่างนี้ป่ะ
เออ
ๆสามนาทีแต่ตลอดไปนะ
เอ
เออ
อยากให้ลองดูว่า
อ
สามนาทีก็คือกอไปกอมากอไปกอมาอย่างนี้
สามนาทีคือ continue ไปเรื่อยๆ
เออ
ไม่มี pause หรือ replay กลับไม่มี
เออเออ
ไม่ไหวแล้วคู่นี้ไม่กล้าไม่กล้าสู้แล้วจริง
ไม่มี ก็สามทีคือไม่มี stop เลยคือ
เออ
mood ยาว
ๆเออ
ลากสามนาทีเท่านั้นเองเนาะ
ให้มันรู้กันไปว่าอ่ะนิยามของคุณคือคู่รักสามนาทีนะ
ใช่
คู่รักสามนั้น
คะโอเค
รักสามนาที
มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยดีเลยว่ะ
มันแปลกๆนะ
เอาไม่ก็สามนาทีปุ๊บคุณก็รักกันเลยไ
เอ๊ะ
อ๋อ
อ๋
ง
โอเคแต่อยากให้ลองดูครับว่า
อ
มันมีซีนหลายซีนที่มันออกมาจากการ์ตูนจริงๆที่มันรู้สึกว่าเผ็ดร้อนเหมือนในการ์ตูนจริงๆอาจจะมากกว่าในการ์ตูนก็ได้
เออจริงๆใช่ อืม ใช่
ครับผมอยากให้ลองติดตามดูครับ
โอ้ยอมแพ้ความเผ็ดร้อนของคู่นี้จริงๆ เพราะฉะนั้นแฟนต้องฝากแฟนๆแล้วว่าเตรียมติดตามคู่รักสามนาทียังไงบ้าง
อ่า ก็
อย่างแรกเลยอาจจะต้องซื้อหมอนก่อนอย่างแรกซื้อหมอนเพราะหมอน
<laughs> ทำไม
หมอนอาจจะขาดได้จิกหมอนขาดอะไรอย่างนี้ครับเพราะเตรียมเตรียมไว้เลยครับอย่างแรก
<laughs> ครับผม
จริงครับ
ก็รับรองว่าซีรีส์เรื่องนี้ดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอน คือ ความสนุกมันจะไล่เลเวลกันไปปุ๊บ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 
อืม
ยิ่งยิ่ง อี พี ใกล้จะจบยิ่งโคตรมันผมบอกเลย
รู้สึกว่าเรื่องมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆด้วย
ความเดือด ใช่ความซับซ้อนมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่
มันมีบางทีอาจจะมีตัวละครลับที่เกิดขึ้นมาที่อาจจะไม่อยู่ในในวงการตอนนี้หรืออยู่ยังไงก็อยากให้ลองดู
ถูก ถูก เออคือบางเนื้อหามันไม่ควรเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้น
ว่าเป็นยังไงบ้าง ได้
ผมอาจจะเล่นแอคชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่า
ต้องลองดูแล้วกันครับ
เซอร์ไพรส์แน่นอนครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
เรียกได้ว่าเตรียมหมอนแล้วก็ต้องวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ก็ต้องเตรียมกดช่องอมรินทร์รอไว้เลยใช่ไหม
ใช่ครับยี่สิบเก้า
ใช่ครับ
นี้ก็ตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับทางช่องอมรินทร์
ครับผม ครับ
เอช ดี ครับช่องสามสิบสี่ก็อยากให้ทุกคนติดตามทางช่องไว้เลยกด เรียกว่ากดบันทึกไว้เลยตั้งเวลาไว้ว่าสมมติวันเสาร์มาเนี่ย
ใช่ ได้เหรอ
ตั้งได้จริงๆตั้งได้นะ
เอาเหรอ
ตั้งแจ้ง
เตือนไว้ในโทรศัพท์
ตั้งแจ้งเตือนไว้เลยว่าเนี่ยสมมติสี่ทุ่ม
อ๋อ นึกว่าตั้งทีวีแบบกด auto เปิดเอง
ไม่ใช่
ผมก็
สี่ เอ้ยเปิด auto ก็เปิดได้จริงๆทีวีก็ต้องเปิดได้เนาะใช่ไหมตั้งไว้เลยสี่ทุ่มสิบสี่ทุ่มสิบห้าตั้งไว้ก่อนเลยมาดูอย่างอื่นก่อนแล้วก็รอเราอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
อาจจะตอนแรกอาจจะเตรียมป๊อปคอร์นเตรียมน้ำไว้ก่อนรอดูอย่างเงี้ยครับน่าสนุกครับลองดู
เออใช่ ครับผม
แล้วก็ถ้าแฟนๆแบบว่าอยากชมความแซ่บของคู่นี้ต่อก็ต้องกด follow ไอ จี อะไรคะ
ได้ครับ ไอ จี ของฟิล์มอะไรครับ
ไอ จี ฟิล์มก็ F I L M J I R A Y U นะครับฟิล์มจิรายุ Facebook ด้วยนะครับ
ครับของตะวันก็ P A N N A W I T underscore T หลายคนอาจจะงงเพราะว่าตะวันเปลี่ยนชื่อกับนามสกุลนะครับก็แต่ว่าใน
ใช่
ไอ จี มันเป็น Creative อยู่เป็น Account ที่ติ๊กถูกแล้วครับ
อ่า
Benefit แล้วก็มันยังแก้ไม่ได้ก็ต้องติดตามทาง
อืม
Instagram นี้ก่อนนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ